แล้วก็อย่าเล็กเกินไป
ตัดนะครับ
อ่าครับ
ควนไปควนมากิ่งหักนะครับ
เออ
ได้เลย
เออ
ถอย
เอาแล้วมาไฟไฟ
เออมีธรรมะ
ก็ไปก็มันเนอะ
เออ
แล้วเมื่อกรอบแล้วก็จำเนอะ
อืม
อาจารย์เนี่ย
พี่พี่เหนื่อยต้นไหนอร่อยที่สุด
อ่าเหมือนพันธุ์เดียวกันหมดเลยฮะ
จะรอ
อันนี้ดูใบหรือเก็บลูก
พันธุ์ดูใบ
มันดูใบ
และอันไหนดกดกฮะดกทุกต้น
ดกทุกต้นฮะที่ปมๆให้มันดำๆนี่จะดกเป็นลูกมันเป็นงั้นต้นแล้ว
อ่ามีดเดี๋ยวรอที่ผมนี่ก็ได้ครับ
มีดมันก็มีให้ลง
เดี๋ยวดูอาจารย์ก่อนดูอาจารย์ก่อน
อยู่แล้วเหรอจะตัดให้ก่อน
เนี่ยครับเนาะ
จะรีบไปไหนอ่าจะรีบไปไหนยังเรียนไม่จบหลักสูตรเลย
เอาไม่เป็นไรครับ
อาจารย์รากมันจะออกข้างล่างหรือข้างบน
ข้างบนนี่ครับ
อ๋อเขาจะออกข้างบนเหรอฮะ
ใช่ครับ
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ตอก
อาจารย์เล็ก อันนี้นี่นี่ได้วันนี้นะจะพอกันไหม
ต้องบี้กันเนาะครับเนาะเจาะเจาะ
จากนั้นเอาตุ้ม เอาตุ้มไว้ข้างล่าง
เนี่ยเลย
กบ
นี่แหละ
ให้มันอยู่ตรงกลางมาเนี่ยนะครับเนาะ
นี่นะนี่นี่ได้เนาะ
จะได้ออกรากเยอะๆหนะ
ผมจะ
อ๋อให้ตรงที่จะออกล่างอยู่กลางเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใกล้ๆกัน
นี่นอนกันนี่ตั้งนี่เนาะ
เนี่ยที่เนี่ย
เออจ้ะ
ซื่อๆนี่ครับ
นี่เลยว่า
พอพอกินพอดูทรงมันงามๆหน่อยกินมันซื่อๆแหลมๆ
ตอนนี้เนาะตั้งนิ้วอย่างจะเล็กที่เนี่ย
อ่า กินให้รอบนะครับเนาะกินให้รอบห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วแกะเปลือกออก
เอาพี่ไปลุยกันครับ
อ่า
ได้สิบอันเนอร์
อ่าใครยังไม่ได้มีดครับ
แกงมาได้น่ะ